กันแดดกันฝนสาดหรือเปล่า คลุมทั้งเครื่องไหม แล้วมีช่องลอดท่อน้ำและสายไฟหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ กันแดดกันฝนสาดได้หรือเปล่า ผ้าคลุมเครื่องซักผ้า MAMI รุ่น Heavy Duty ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ ซึ่งมีคุณสมบัติระบายอากาศ เส้นทอหนา เหนียว ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน เพิ่มคุณสมบัติเคลือบสารกันน้ำให้น้ำกลิ้งออก และเคลือบ silver coat จุดเด่นสำหรับในการป้องกันแสงแดดที่จะทำลายตัวเครื่องค่ะ คลุมทั้งเครื่องไหม แล้วมีช่องลอดท่อน้ำและสายไฟหรือเปล่า ผ้าคลุมเครื่องซักผ้า MAMI ปกป้องรอบทั้ง 5 ด้าน มีช่องเปิดเพื่อลอดสายไฟ ไม่ว่าท่อน้ำหรือสายไฟจะอยู่ฝั่งไหนก็จัดการได้ค่ะ ถ้าผ้าคลุมสกปรกจะทำความสะอาดกันยังไง หากเกิดคราบสกปรกก็ทำความสะอาดได้ง่าย ๆ ค่ะ แค่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด หรือฉีดล้างด้วยน้ำเปล่า หรือล้างด้วยน้ำสบู่ค่ะ ทนทานกว่าแบรนด์อื่นยังไง นอกจากวัสดุที่หนา ทน ไม่กรอบแดด มีเชือกหรือซิปที่แข็งแรงแล้ว การเย็บที่ประณีตทุกฝีเข็มก็ทำให้ผ้าคลุมมีโครงสร้างที่แข็งแรงและสวยงามเรียบร้อยค่ะ มี 3 ขนาดให้เลือก S M L เพื่อให้ครอบคลุมเครื่องซักผ้าในทุกรุ่นค่ะ สนใจสอบถามขนาดผ้าคลุมที่เหมาะสมกับแอดมินได้เลยค่ะ ที่ www.mamicover.com หรือ Line Official Account @MamiCover หรือ Facebook Fanpage MamiCover ค่ะ